ตอนแรกเราคิดว่าเราจะได้เคลียร์ schedule ของเราสักทีเช่น weekly recap หรือว่าอ่านคอมเมนต์ใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าหยิบยกมาคุยกันมากกว่าอีกแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้เราจะไม่ทำแบบใหญ่โต อะไรขนาดนั้นก็แล้วกัน เป็นเรื่องแบบเล็กๆ น้อยๆ นั่นคือนี่ฮะ Steam Winter Sale ครับ Steam Winter Sale คือสำหรับเราเนี่ยนะ ไอ้พวกเซลล์ที่มันเป็นเซลล์ใหญ่เนี่ย อันเนี้ยนับว่าเป็น1เซลล์ใหญ่ เซลล์ใหญ่ๆ ถ้าสังเกตดูหน้า Steam มันจะแบบปูมาค่อนข้างใหญ่ว่าแบบเนี่ยมันจะเป็นเริ่มเป็นฟอร์มนี้แล้ว เช่นแบบ Summer Sale Autumn Sale Winter Sale แล้วถ้าเป็นเซลล์เล็กๆ เช่นพวก Halloween Sale หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ใหญ่ขนาดนั้น มันจะไม่ใช่แพลตฟอร์มนี้ ซึ่งถ้าหากว่าอยากดูว่า Steam sale ไหนเซลล์ใหญ่ก็คือแบบมันจะเป็นหน้า Steam เงี้ย แล้วก็มีเกมที่เราสนใจอยู่บรรทัดแรก เกมลดเยอะอยู่บรรทัด 2 แล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นใครรอจังหวะเซลล์ในการซื้อเกมเนี่ยณตอนนี้จังหวะนั้นเป็นของคุณแล้ว มัน ลดเยอะ มันลดเยอะพอสมควร เยอะที่สุดเท่าที่มันจะลดได้จนถึงปัจจุบันก็แล้วกัน อย่างเช่น ถ้าหากว่าคุยกันแบบเป็น community ส่วนตัวของเราเนี่ยนะ เราเล็งไว้ 3 อันก็คือ อันเนี้ยเผื่อไว้เล่นกับเพื่อน แล้วก็เผื่อไว้เล่นกับคนอื่น Green Hell คนชวนหลายทีแล้วยังไม่ได้เล่นสักที ลดเหลือ 35 บาท เราก็เออสักหน่อย แล้วก็ Golf with Your Friend อันนี้ใครใช้ใน Game Pass ก็ใครเล่นใน Game Pass ก็เดี๋ยวมาเล่นกับเราได้ แต่ว่าเราจะซื้อแบบ Ultimate Edition 150 สักหน่อย แล้วก็ Imposter Factory ภาคที่ 3 ต่อจาก To the Moon แล้วก็ Finding Paradise ไปภาคที่ 3 ลุยกันต่ออีก 70 บาท ก็คือโดนเล็กๆ น้อยๆเล็กๆ น้อยๆ อันเนี้ยซื้ออย่างมีการวางแผนนิดหน่อยแล้ว ถึงแม้นั่นจะแปลว่าเราจะมี 3 เกมที่ดองแบบเล่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เถอะ แต่ก็แปลว่านั่นแหละดี อ่ะ คราวนี้เราอยากจะแนะนำเกมที่มันลดราคาเยอะๆ แล้วเทียบกับที่เราสนใจแล้วบอกว่าดีจริงๆ Assassin's Creed Valhalla เนี่ยใครเน้นคุ้มเอาไปเลย <laughs> เกมยาวโคตรๆ Open World ที่ยาวโคตรๆถามว่าสนุกไหม สนุกนะ แบบพอสมควรเกม Ubisoft อย่าคาดหวังเยอะ เมื่อเราไม่คาดหวังเยอะ มันจะเป็นเกมที่โอเคเลย เสียอย่างเดียว ทุกคนเล่นไม่จบหรอกมันยาว นิกกี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราจะทักทายแบบขำๆ แต่ว่านิกกี้ไม่ต้องคิดมากนะ member หลุดนะครับ <laughs> นิกกี้ไม่ชื่อเขียวแล้ว แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายตามสบาย <laughs> Detroit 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 โคตรเชียร์บอกเลยว่าเกมเลือก choice ที่ดีคือ Detroit <laughs> เกมเลือก choice ที่ดีคือ Detroit เพราะงั้นก็นั่นแหละฮะ Overcooked เนี่ยเราคิดว่าจะเล่นกับแบบพวกแชทอะไรพวกนี้ แต่เราก็กลัวว่าแบบอ้าวแชทไม่มีหรืออะไรพวกนี้ก็เลยยังไม่ได้กดละกัน Golf with Your Friends เนี่ยต่อให้มันแบบมันแย่ยังไงมันเล่นคนเดียวเป็นคอนเทนต์ได้ ก็น่าจะได้เรื่อง Slay the Spire เป็นเกมที่ไม่เข้ามือเราเลย แต่เป็น Deck Builder Roguelite ที่ดีมากๆ แต่ว่าเกมไพ่กับเรามันไปด้วยกันไม่ค่อยได้ก็เลยเออนิดนึง <laughs> เล่นแล้วระวังแฟนคลับจะกลายเป็นศัตรู <laughs> หมายถึง Overcooked อะนะ ร้อนแน่นอน เราก็เลยOvercooked นี่คือแบบเล่นคนเดียวมันไม่สนุกเลยไง มันไม่ joy แต่ถ้า Golf with Your Friend เนี่ยนะมันยังมีอะไรตลกๆที่แบบคนเดียวก็ได้หลายคนก็ได้ เพราะงั้นก็ เราก็จะเก็บมาประมาณนี้ Bendy and the Ink Machine ใครชอบ Horror เราเชียร์มากๆ มัน Horror แบบโดยใช้ภาพแค่นี้แต่มันเอามากมันเอามาก เราเชียร์เราเชียร์พวกนี้เราเชียร์มีหลายเกมที่เราเชียร์แต่ว่าแบบไม่ใช่ preference ของเราในการเล่นเองก็ฝากคนอื่นเผื่อใครชอบแล้วกันแบบ horror เกมยากอะไรพวกนี้นี่โอลดเยอะเราก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ว่าก็อยากจะแนะนำให้คนอื่นเล่นเพื่อมันไปตรง genre ของใครพอดีนั่นเองเนาะ อ่ะส่วนที่เหลือเนี่ยเรายังมีความคิดว่าจะแบบจะซื้อเกมใหญ่สักเกมหรือ 2 เกมอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังเลือกไม่ถูกยังเลือกไม่ถูก เช่น เรามีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างที่เราสนใจ เช่น 1 Final 7 Remake Intergrade Rebirth คือภาค 1 DLC ภาค 1 แล้วก็ภาค 2 เนี่ย รวมกันน่ะจะประมาณ 1,600 1,600 อันนี้คือเกมใหญ่แบบใหญ่เลย Final 7 Remake ก็ใหญ่มาก แล้วเจอ Final 7 Rebirth ก็คือใหญ่ไปยิ่งกว่านั้นอีก ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเรา ส่วนอีกอันนึงเป็น JRPG จ๋าๆ เพราะว่าใส่เข้ามาใน wish list นานแล้วก็คือพวกOctopath Traveler Octopath Traveler คือมันแบบมันเราว่าเราควรจะเลือกแค่อันเดียวเพื่อที่จะเล่นนะไม่ว่าจะเป็น Octopath Traveler หรือว่า Final Fantasy มันใช้เวลาเยอะเผลอๆนะไอ้2เกมนั้นเกมนี้เนี่ยนะเล่นกันมีแบบมีครึ่งปีอ่ะอาจจะมีสัก 2-3 เดือน 4 เดือน เพราะมันนึกว่ามันเป็น 2 เกมอะไรเงี้ย ส่วนพวกนี้ก็คือไว้ก่อนแต่ Remake Intergrade 600 นี่ก็น่าสนใจ Rebirth นี่มันเพิ่งมาไม่นานก็ เลือกยากเลือกยาก เราจะเอาเท่านี้ไปก่อนละกัน เรื่องเกมใหญ่ไว้เดี๋ยวค่อยคิดอีกที ยังไงซะ Steam Winter Sale เนี่ยมัน มีตั้งแต่วันนี้วันที่มีคลิปเนี่ยไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม เพราะฉะนั้นใครที่ค่อยๆ กดลงไปใน cart แบบเราเนี่ยก็อย่าลืมไปจ่ายตังค์กันในวันสุดท้ายด้วย เดี๋ยวมันเลยช่วงเซลล์ไป มี The Last of Us 2 Remaster The Last of Us 2 Remaster เนี่ยประหลาดมาก เพราะเป็นเกม PlayStation ที่ตั้งราคาเดิมได้ถูกมาก 1,300 อ่ะ ปกตินะเกม PlayStation เนี่ยลองดู ถ้าไม่ใช่ Helldiver เนี่ยนะ คือเขามอง The Last of Us 2 เหมือน Helldiver อะ Ghost of Tsushima เนี่ย 1,700 Spider-Man 1,700 God of War Ragnarok 1,700 Stellar Blade ก็ 1,700 คือทุกเกม 1,700 มาตลอดเลย แต่ The Last of Us 2 นี่ 1,300 เอง เพราะงั้นก็แล้วแต่Naughty Dog ฮะ แต่สำหรับเราไม่ค่อยไม่เอา The Last of Us ดีกว่า เกมมัน heavy ไปหน่อย เราชอบเราซื้อ Uncharted 4 มาแล้ว เพราะงั้นก็ Uncharted 4 Stellar Blade ยังลดไม่แรงก็ไว้ก่อนอ๋อส่วนใน Wishlist มีอะไรน่าสนใจไหม Imposter Factory กดไปแล้ว ที่เหลือมันก็จะมีพวก Unpacking ซึ่งก็ไว้ก่อน มันไม่ได้ลดแรงขนาดนั้น Unpacking อ๋อลด 60 เลือกยากจริงๆ อ่ะ เท่านี้ก่อนซื้อเกมเล็กๆ เผื่อไว้ Imposter Factory ได้เล่นอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือก็คือถ้ามีโอกาสได้เล่นกับทุกคนก็จะเล่นนะ อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีข้อมูลอะไรกดได้ น่าจะเรียบร้อยแล้ว คุยเรื่อง Steam Sale มันไม่ได้แบบยาวนานขนาดนั้นด้วยอะเนาะแค่แบบพูดผ่านๆ เพราะว่าหลังๆอะ Steam Sale เราไม่ค่อยนี่แล้วอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนหนึ่งนะ เกมที่เราจะซื้อมันซื้อไปแล้วใช่ไหม แล้วเกมพวกนั้นก็จะไม่ค่อยมาขึ้นใน Steam Sale เราเลยทำคลิปเกี่ยวกับ Steam Sale ได้ยากนิดนึง แล้วอีกอย่างนะ เกมมันเป็น genre ของใครของมันด้วย สุดท้ายเวลาเราทำคลิปเกี่ยวกับ Steam Sale มันจะทำได้แค่ว่า อุ้ยเราซื้อเกมอะไรมา เราจะไม่ได้แบบ โอ้ มาแนะนำเกมให้กับคนแบบนั้นทำไม่เป็น <laughs> แต่มันก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดอะเนาะ เออ ลืมเปิด เอ้ย อย่าลืมไปโหวตใน Steam Award มีด้วยเหรอ สมมุติถ้าเราเปิดหน้า Steam ขึ้นมา Steam Award อยู่ไหนอะมันกลายเป็นหน้า Steam Sale ไปแล้ว มาถ้าสมมุติเรากด Expedition 33 ขึ้นมา นี่ไงในนะ Steam Award นี่ โอเค เรา โอ้ ขอบคุณข้างบนทางขวา โอเค ตอนนี้เราก็ยังมาหน้านี้ได้แล้วเหมือนกัน Steam Game of the Year Award โถ Dispatch Arc Raiders Silksong KCD ไปจัดไป Expedition 33 คือเราเล่นอยู่แค่ 2 เกมเลยระหว่าง Dispatch กับ 33 ซึ่งเลือก 33 เถอะ VR Game of the Year ไม่ได้เล่น เราได้เรียนรู้แล้วว่า อันไหนไม่ต้องเล่นก็ไม่ต้องโหวตก็ได้ Labor of Love โอ้โห ระหว่าง No Man's Sky กับ Baldur's Gate Baldur's Gate มันใส่ subclass มันใหญ่มากเลยอะแต่ No Man's Sky ก็ customize รถ <laughs> KCD 2 ให้ RPG เถอะขอร้อง <laughs> รางวัลผลโหวตมันก็เป็นรางวัล bias แบบนี้แหละ หมายถึงว่าสำหรับเราอะนะ ก็คือแบบเราเล่นไม่ครบไง เออ เราเล่นไม่ครบ Best Game on Steam Deck เกมที่รันได้ดีที่สุด ไม่รู้ Better with Friend Award ต้องพีคอยู่แล้ว พีคอยู่แล้ว Outstanding Visual Style Award โอ้โห Outstanding Visual มี Final 7 Rebirth ติดมาด้วยเนี่ย Outstanding Visual ต้อง Silent Hill F แหละ Most Innovative Blueprint Gameplay ฉีกสุดต้อง Blueprint เชียร์ Best Game You Suck at <laughs> Where Winds Meet Best Game You Suck at <laughs> แบบเกมอะไรว่าเล่นกันไม่เก่งเล่นอยู่นั่นแหละ นั่นแหละ เอาจัดไฟ Where Winds Meet Best Soundtrack Expedition 33 Best Story Rich โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ย Best Story Rich <laughs> The Last of Us 2กูจะร้องไห้ KCD ไม่เคยเล่นนะดิ เอากดเกมเดียวที่เคยเล่นไปก็ได้ โอ้ Sit back and relax Sit back and relax The Last of <coughs> The Last of Us มายังไง <coughs> The Last of Us นี่พูดเลยนะว่ามันเป็นเกมที่แบบ1,700ยังไม่กล้าขายอะตอนเนี้ย <laughs> The Last of Us ขาย1,300อะแบบ1,700ไม่กล้าขายอะ Exclusive PlayStation อื่นนี่ก็ขาย1,700นะใน Steam อะ sit back and relax ไม่รู้อ่ะไม่ได้เล่นสักอันเลยโหวตแค่นี้ใช่เราโหวตแค่นี้เรา Game of the Year ก็ Expedition 33 มันไม่มี RPG of the Year ไม่มีเออไม่มีมีแต่เนี่ยแค่เนี้ยจริงๆก็อยากเล่น KCD นะโอ้ยเอาเถอะนั่นแหละ Game of the Year ได้เท่านี้โอเคโหวตเรียบร้อยไป